สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เชื่อไหมคะเจเจถ่าย คลิปเนี้ย เป็นรอบที่สอง พอดีมีเจ้า น้องหมาเขา อยากเข้าเฟรมด้วยมั้งคะ น้องหมาอยากเข้าด้วยก็เลยอ้าวทักทายคนนิดนึง ปรากฏว่าก็ต้องมาทำใหม่อีกอะ เจอเข้าบ่อยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ เจ้าของเขาพามา เที่ยว แล้วก็อะไร พามาฉี่พามาอึอะไรแบบนี้นะคะ เจเจนั่งกับพื้นเลยนะเนี่ย เพราะว่า ตั้งใจมาถ่ายดอกไม้ กลุ่มนี้ นะคะ เห็นตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเจเจเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า เห็นตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็ นั่งคิดอยู่ 2-3 วันว่าเอ๊ะมาถ่ายดีไหม หรือเธอจะ <coughs> 2-3 วันมานี้ก็ ร้อนนะคะ อากาศขึ้นอยู่ที่ 31 องศานะคะ แล้วก็คิดว่าโอ้คงไม่รอดแล้วล่ะ คงจะนั่นหมดละ แต่ก็เกือบค่ะ เดี๋ยวก็เกือบนะ ก็ยังใช้ได้ค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ยังนับว่ายังพอมีให้เราได้ เก็บภาพ ได้เก็บ คลิปสวยๆงามๆนะคะ เจเจให้ดู วันนี้อาจจะดู หอบๆนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วทำไมเจเจหอบก็ไม่รู้ ทานยาแล้วนะคะ อาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ เดี๋ยวกลับจากนี่ไปอาบน้ำ แล้วก็คงจะพักผ่อนนะคะ สัก พักผ่อน ให้มากๆ เพราะนอนดึกมาหลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆ นอนดึกคงจะเพลียตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน ก็สวยนะคะ เขาเจอโอ้โหแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหมือนเดิมค่ะ ดอกไม้ที่เจเจนำเสนอนะคะ อาจจะ บางดอกก็ ไม่ได้มี แบบดอกใหญ่อะไรมากมายนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆก็ทราบว่าในช่องของเจเจก็จะมีแต่ดอกไม้แบบ เป็นดอกหญ้า เป็นดอกที่อยู่ในทุ่ง เป็นดอกที่อยู่ในป่าอะไรแบบนี้นะคะ ในที่สุดระฆังบดก็ตีอีกแล้ว <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเจเจให้ดูใบนะ เพราะบางอย่างเจเจต้อง เอาใบไปด้วยนะคะ ต้องดูใบ ใบเขาจะมีลักษณะ ออกตามข้อห่างกันประมาณเกือบ เดี๋ยวนะ 15 เซนติเมตร เห็นไหมคะระยะห่าง ก็ค่อนข้างห่างนะ ถึงจะมีออกเป็นใบ ใบจะออกเป็นใบคู่นะคะ เรียวยาวเป็นใบคู่ แล้วก็ ชูขึ้นมานะคะ ชูขึ้นมา ชูขึ้นมา ค่ะ และถึงจะมีดอกตรงปลายๆนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ เก็บคลิปไว้แล้วนะคะ เพราะว่าดอกไม้หลายๆอย่างก็เริ่มวายแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเจเจจะมาถ่ายใน เห็นไหมคะด้านหลังเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ทำเตี้ยเลี่ยดินมาก ที่เป็นพุ่มๆนะคะ กำลังออกดอกนะคะ เข้าใจว่าเป็นดอกสีม่วงนะคะ เดี๋ยวต้อง คอยมาดูนะคะ คอยมาดู แล้วก็มาดูดอกไม้ตัวนี้ดีกว่าเนาะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆเสียงระฆังจะดังนะ เพราะวันนี้ที่เจเจถ่ายเป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ดูเป็นธรรมชาติไปเลยเนาะ นี่ค่ะลักษณะเขาก็จะเป็นเหมือน ดอกไม้ไทยชนิดหนึ่งเรียกอะไรนะคะ ที่เอาไว้ ที่เขากับดักแมลงเข้าไปในนั้นนะคะ หม้อข้าวหม้อแกงลิงใช่ไหมคะ ใช่ เจเจจำได้ ทำการบ้านมา ด้านนู้นก็จะมีนะคะ ขึ้นอยู่เหมือนกัน เห็นไหมคะ อยู่ตามหญ้าจริงๆเนี่ย เจเจนั่งถ่ายภาพเลยนะ ตามหญ้าเลี่ยดินอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ ตับเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยค่ะ กว่าจะได้ภาพนะ เนี่ย กว่าจะได้ แต่เขาออกเป็นพุ่มๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเจให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่พุ่ม คือเขาก็จะกระจายไปตามพื้น พอเขาเรียกอะไรนะ โทษนะคะ เจเจ คือก้านเขาจะเลียไปตามพื้น เสร็จแล้วถ้าก้านเนี่ยอยู่ในพื้นตรงข้อเขามีรากงอกออกมา เขาก็จะกลายเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ อธิบายแบบนี้ดีกว่านะ มีแดดออก แล้วก็อากาศร้อนมากๆนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะ สวยสักเท่าไหร่ <coughs> โทษค่ะ ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆ แต่เจเจว่าเขาน่ารักดีนะ น่ารักดีเหมือนกัน ต่างกับที่ดอกใหญ่ๆที่เจเจเคยลงคลิปไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าจำได้นะ ถ้าเคยดูอันนั้นคือดอกใหญ่ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเกสรจะไม่เหมือนกันนะคะ เกสรตรงนี้จะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียพุ่งออกมายาวๆเลยเห็นไหมคะ วันอาทิตย์นะคะ เจเจไม่ทราบว่าตอนนี้กี่โมงถึงได้เคาะระฆังขนาดนี้ ไม่โทษค่ะ พอดีหันไปดู เจเจหันไปดู อีกพุ่มดอกไม้พุ่มหนึ่ง ภาพเลยหลุดเฟรม นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ก็สวยนะคะ ไม่รู้มดจะมากัดเจเจป่ะเนี่ย ค่ะ ติดดินจริงๆ เต็มเตี้ยเลียดิน มันก็มีพุ่มตรงนั้นแต่เจเจเขาไม่ลุกไปนะคะ เห็นไหมคะ ขาวๆตรงนั้น เอาเก็บตรงนี้ก็พอเนาะ เก็บภาพตรงนี้มันได้นั่งแล้วอะ เดี๋ยวพอลุกแล้วกลายเป็นว่าภาพมันหลุดเฟรมไปแล้วก็เป็นภาพไหว เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ พูดแข่งกับระฆัง ระฆังเขาน่าจะชนะนะคะ ความสูงของดอกน่าจะแค่ 30 เซนติเมตรนะคะ ไม่สูงนะ 30 เซนติเมตรเอง วันนี้ตั้งใจที่จะมาเก็บตัวนี้จริงๆ พอจะออกจากบ้าน โอ้โห ดันเพลียซะนี่ วันอาทิตย์ผู้คนจะมาโบสถ์กันนะคะ ก็เลยจะเป็นช่วงจังหวะที่ว่าเขาคงจะ เขาเริ่มหรือว่าเขาน่าจะเริ่มแล้วค่ะ ถ้าตีแบบนี้ก็คือเริ่มแล้ว ก็ถือว่ามารับพรกันนะคะเพื่อนๆ เพลียค่ะวันนี้เจเจเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตื่นขึ้นมาอะไรแบบ ทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ดื่มกาแฟเลยนะ กลัวว่าเดี๋ยว ทานยาแล้วเดี๋ยวมันจะ แล้วดื่มกาแฟด้วยเดี๋ยวมันจะตีกัน ก็เลยยังไม่ดื่มค่ะ จะดื่มตอน สายๆหรือไม่ก็ตอนช่วงเย็นนะคะ เป็น coffee break อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไปดูดอกนี้ด้วยนะ ค่ะ น่า รักนะ น่ารักค่ะเจเจชอบเป็นกลมๆ สวยอะน่ารัก เป็นเหมือนถุงอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ถุงเงินอะไรแบบเนี้ย เจเจตั้งชื่อให้เขาดีกว่า ที่เจเจเขียนเป็นภาษาไทยนี่จะตั้งชื่อเองนะคะ มันไม่ใช่อยู่ในพฤกษศาสตร์นะคะ แบบนี้เจเจจะ อาจจะตั้งว่าเจ้าถุงเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงทองอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ ก็ เริ่มที่จะเรียนรู้ในการจับภาพแล้วนะเจเจอะ ที่เขาไหวนี่ก็คือตามแรง ลมนะคะ เพราะเขาเล็กๆเองนะคะเพื่อนๆ อันเล็กๆเอง ดอกนี่ก็ไม่เกิน1เซนติเมตรค่ะเพื่อนๆ ไม่เกิน1เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ก็น่ารักดี โอเคค่ะ เจเจขอจบคลิปน่ารักขอฝากไว้ด้วยนะคะ ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกไม้ป่ากลุ่มนี้ถึงจะไม่ได้สวยงามนะคะ แต่ก็ เขาก็มีเสน่ห์ในตัวของเขาเนาะ รักษาสุขภาพกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ